สวัสดีครับผม GOLF GN ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่
น้ำตกไทรโยคน้อย
ครับเราก็มาเที่ยวกันจนช่วงวันหยุดนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวน้ำตกเราจะใช้ Live Mode ในการถ่ายรูปน้ำให้มัน flow flow ฟุ้งๆครับเดี๋ยวจะทำให้ทุกคนดูนะครับผม
ป่ะ แล้วก็ไปถ่ายกันเลย
ก็มาช่วงแบบวันหยุดชดเชยช่วงวันสงกรานต์เนาะ ก็คนเยอะพอสมควรเลยครับที่จังหวัดกาญจนบุรี
แบบผมว่านี่น้อยแล้วนะ ปกตินี่เยอะกว่านี้เยอะมากแต่ตอนเนี้ย
เริ่มน้อยใช่ไหม
ถือว่าน้อยไหม ก็น้อยแหละ
เออ
<laughs> ก็น้อยแหละ
ก็ โอ้แต่ก็เป็นมดอยู่นะเดี๋ยวสลับให้
เออแต่ก็เยอะอยู่ดีอะ
คราวก่อนผมพูดถึงการใช้ถ่ายรูปด้วย Live Mode แปลงเป็น Long Exposure นะครับแล้วก็ยังไม่มีโอกาสมาถ่ายภาพน้ำตกให้ทุกคนดูก็เนื้อหาทฤษฎีอะไรเนี่ยผมได้พูดไปในคลิปเยาวราชในคลิป การสอนการใช้ Live Mode เบื้องต้นในอนุสาวรีย์ในเยาวราชไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เดี๋ยวอันนี้ถ่ายรูปน้ำตกให้ทุกคนดูแล้วกันนะแต่ภาคทฤษฎีขอไม่ลงรายละเอียดเยอะเพราะว่าทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ไปหมดแล้ว เหมือนคลิปนี้ก็จะเหมือนมาถ่ายรูปเที่ยวแล้วก็ถ่าย พาทุกคนเที่ยวซะมากกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ลงให้ทุกคนดูดีกว่านะครับว่าเราจะได้รูปอะไรกันมาบ้าง แล้วก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แต่ว่าเบื้องหลังการถ่ายเนี่ยผมจะไม่แคปหน้าจอถ่ายให้ดูแล้วเนาะเพราะว่าผมทำคลิปแบบนี้ไป2คลิปแล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยมีโอกาสมาเที่ยวที่น้ำตกเฉยๆครับก็เลยลอง ถ่ายรูปให้ทุกคนดูเนาะว่าถ้าถ่ายน้ำตกเนี่ยอารมณ์มันจะประมาณไหนน้ำที่ไหลแบบแรงๆโฟล์ๆเงี้ยจะได้รูปที่แบบภาพฟุ้งๆดีเนาะ คิดซะว่า EP นี้เป็น EP ที่แบบค่อนข้างจะผ่อนคลายแล้วกันเนาะว่าเนื้อหาไม่หนักมากเพราะทุกคนเรียนไปหมดแล้วแต่ว่าพาทุกคนมาเหมือนมาเที่ยวเล่นถ่ายรูปซะมากกว่าเนาะโอเคแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับถ้าชอบก็ไลค์ให้ก่อนด้วยนะครับเดี๋ยวปิดคลิปอีกที่หนึ่งแล้วกันเนี่ยผมถ่ายรูปเล่นเรื่อยๆนะอย่าลืมกดไลค์ก่อนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะพาเที่ยวพาทุกคนเที่ยวถ่ายรูปแล้วก็ลองทบทวนการใช้ Live Mode แล้วก็แปลงภาพเป็น Long Exposure ดูนะครับเดี๋ยวจะดูให้ผลลัพธ์ดูแล้วกันว่าการถ่ายรูปน้ำตกเนี่ยผลลัพธ์การเป็น Long Exposure เนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเที่ยวต่อแล้วครับสวัสดีครับ โอ้ฝนตกหนักแล้วครับ ส่วนวิธีเดินทางมาที่ไทรโยคน้อยนะครับ ก็จะนั่งรถไฟมาก็ได้ครับ หรือว่าขับรถส่วนตัวมาก็ได้ ก็มีที่จอดรถอยู่ข้างล่างเนาะแล้วก็ขึ้นมาเที่ยวได้ ส่วนรถไฟเนี่ยจะเทียบท่าตรงทางเข้าน้ำตกเลยก็สะดวกมากครับ เดี๋ยวพาไปดู ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ ดูรูปแรก